คามิกาวะเนี่ยนะคะก็จะมีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เพื่อนๆสามารถที่จะแวะมาเที่ยวได้
อืม
ที่นี่ก็คือ ICE PAVILLION นั่นเองนั่นแหละ
โดยที่จริงๆเนี่ยวันนี้เราขับแบบแวะมาตลอดทางเลยเนาะ
ใช่ มันสามารถที่จะแวะเที่ยวได้หมดเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพื่อนๆสามารถที่จะแวะเข้ามาเที่ยวกันได้ไปเข้าไปดูข้างในเลย
ไป
ไป
โอเค อ่า
ไป โอเค อ๋อ เข้ามาปุ๊บก็เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดก่อน
ใส่ชุดกันหนาวเพิ่ม
ไฮ yes
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่-20 องศาแล้วนะเพื่อนๆ คือตอนข้างนอกนี่มันยังร้อนอยู่เลย โอ้โหเพื่อนๆ ย้ำกันอีกครั้ง อันนี้ไม่ใช่โฟมนะ อันนี้เป็นแบบ
น้ำแข็งจริง
น้ำแข็งจริงๆเลยอ่ะ เฮีย
อ่า
โอ้
<laughs> Yeah. No man.
อ๋อ
โอ้ย
โหนี่ข้างในนี้คือแบบทุกอย่างจำลองมาเหมือนตอนที่เรามาในช่วงแบบหน้าหนาวเลยอ่ะ
ใช่
ใช่เลย โอ้โห ไอ้ที่เดินหนาวมาทั้งหมดเนี่ยนะมัน-20แต่ตอนเนี้ย กำลังที่จะเข้าไปเนี่ย-41
โอ้ย-41เป็นยังไงอะ
เดี๋ยวอุ้มเข้าให้ดูแป๊บเดียวเท่านั้นนะ ดูดีๆนะเดี๋ยวดูไม่ทัน <laughs> โอเค
โอเค
เฮ้ย
เอาเลย
โอ้
โอ้
เนี่ยเหรอ-41
ทำไมกระจอกเนี้ย
อ๋อ ยังไม่ได้กดปุ่มอ่ะกดปุ่มเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้กด เอาเลย
1 2 3
ฮึบ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยกดปุ่มหยุด
หยุดไม่ได้จะไปเพิ่มเวลาทำไมเรา
เอาเหรอ
โอ้ย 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 ลมขนาดนี้โอ้โห
เฮ้ย หนาวฟันออกมา มาเอาไปมาแข็ง
อ้วนเลยทำไม
หนาว
โอ้
หนาวมากหนาวมาก
โอ้
เฮ้ย
อะไร
ลืม
ลืมอะไร
เขาให้เขาไปหมุนในนี้อะ
โอ้โห แล้วมันนึกได้อะไรในห้องนี้
ยังไม่หมดภารกิจ
หมุนให้มันแข็ง
เข้าไปแล้วหมุน ต้องเข้าไปใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำ
เข้าไปใหม่เอาเลยทำให้เสร็จๆเลยเร็ว
หนึ่งสองสามเฮ้ย
แข็งเลยนะ
เฮ้ยมันแข็งได้เลยอ่ะ
จริง
ไอ้สนุกดีอ่ะ
ไอ้นี่เจนี่พ่อเฮ้ยออกไปแข่งข้างนอกเถอะไปเลย
เห็นมีภาพ ออกไป
ดูดิแข็งปักเลย ชี้โดเดมาก เฮ้ยว่าน อะไรเนี่ย กล้วยเหรอ
กล้วยไง แต่กล้วยแข็งมากเลยเนาะ
โอ้ยกล้วยแข็งมากมันก็ต้องสมควรแข็งแหละเพราะว่ามันหนาวมากเหอะ
ดูดิ -20ทำให้กล้วยแข็งได้
อ๋อเอากล้วยเป็นค้อนแล้วก็ตอกตะปูลงไปได้
จริงเหรอเนี่ย
ลองดิ
เนี่ยเหรอ
ไหนลองมั่ง โอ้โหมันแข็งจนตอกแทนค้อนได้เลยอ่ะ
เออเอาเถอะเดี๋ยวเราแข่งกันกล้วย
จริง
โอ้ย
ไม่ไหว